สวัสดีครับ กลับมากับผมวินมู Figure อีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็มีของมารีวิวอีกแล้วนะครับ เป็นแผ่นหนังนั่นเอง <laughs> เป็นแผ่นหนังใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ แผ่นหนังฮะ แผ่น Gundam Hathaway Flash นั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ สั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะผมอยากได้มาสักพักแล้วนะครับ ก็เลยให้เพื่อนช่วยหาให้นะครับ แล้วก็ได้มานะฮะโอ้โห รู้สึกว่าเป็นบุญมากเลยนะ <laughs> ที่ได้แผ่นนี้มา คือกล่องสวยมากเลยครับ มันพรีเมียมมากเลยครับ แผ่น Blu-ray ของต่างชาติกับแผ่น Blu-ray ของที่ไทยมันคนละระดับกันเลยฮะ อันนี้แบบมันพรีเมียมกว่ามากเลยทั้งแบบกระดาษที่ทำลายของตัวปลอกโอ้โหสวยมากเลยดูดิ art สวยมากฮะ แล้วก็อันนี้เป็นข้างในครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแผ่นเนี้ยดูกันนะว่าเขาให้อะไรมาบ้างแบบเขาแถมมาบ้างนะครับ แล้วก็ได้ figure มาอีก 2 ตัวนะฮะ เป็นคู่กันเลยนะครับเพเนโลเป้กับคาชิ Gundam นะครับ ของตัวพระเอกนะ ตัวนี้ของพระเอกนะครับ แล้วก็ได้แผ่นมาคู่กันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดตัวหุ่นแล้วก็ตัวแผ่นไปพร้อมกันเลยนะครับป่ะมาดูกัน นี่จะเป็นแผ่น Blu-ray Gundam Hathaway Flash นะครับไม่รู้ว่าเด็กๆ หรือน้องๆ สมัยนี้ยังรู้จักพวกแผ่น DVD หรือแผ่น Blu-ray กันอยู่ไหมนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสตรีมมิ่งเป็นออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะสะสมแผ่นก็ยังสามารถหาซื้อกันได้นะฮะ คือผมว่าอีกสักประมาณอีกสักช่วงหนึ่งแผ่น Blu-ray กับแผ่น DVD น่าจะหากันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคนไปดูออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาสะสมไว้นะฮะ ซื้อมาเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีขายแล้วผมเสียดายเพราะว่าหนังมันดีมากฮะ Gundam Hathaway เดี๋ยวรออีวากิเลียนแผ่นออกผมก็ซื้อเหมือนกัน ผมซื้อเก็บหมดอะผมเก็บทุกภาค นี่ฮะ แผ่นนะครับ อันนี้คือปกสวยมากเลย โอ้โห ทั้งแบบตัวฮัสเวย์แล้วก็ตัวคาชิ โอ้โห สวยมากฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูแผ่นกันดีกว่านะครับ อันนี้รีวิวแผ่นนะ เพราะเดี๋ยวว่าถ้ารีวิวแผ่นอย่างเดียวมันจะแปลกๆเว้ย ผมเลยต้องหาอย่างอื่นมารีวิวคู่กับมันด้วยนะฮะ นี่ก็แผ่น มีซับไทยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะ มีซับไทย แต่ว่าไม่มีพากย์ไทยฮะ นี่คือแผ่น Blu-ray จะภาพจะสวยมาก ภาพมันจะไม่เหมือนกับแผ่น DVD อะครับ ภาพมันจะให้ความคมชัดมากกว่าฮะ ก็ประมาณสัก 4K อะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็เขาให้ booklet มาด้วยนะครับ booklet ก็จะเป็นแบบพวกหนังสือแถมกับแผ่น DVD แผ่น Blu-ray ล็อต limited อะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าแผ่นนี้มันเป็นล็อต standard ซึ่งล็อต limited ผมซื้อไม่ไหว มันแพงมากเลยประมาณ 7,000 กว่าบาทเนี่ย อันนี้ 2,600 ถ้าเป็น limited กล่องมันจะใหญ่กว่านี้ คือมันจะมีอะไรให้มากกว่านี้ฮะ มันจะมีหนังสือนิยาย มี storyboard มีอะไรมากกว่านี้ฮะ แต่ผมไม่ไหวจริงๆว่ะมัน 7,000 กว่าบาท ผมก็เลยซื้อแค่ standard ก็พอละนะครับ แล้วก็ได้หุ่นมาผมก็คิดว่ามันคุ้มแล้วนะฮะ อ่ะ นี่ก็เป็น booklet นะครับ ก็มีให้เป็นแนะนำตัวละครนะ มีฮัสเวย์นะ มีกิกินะครับ แล้วก็มี นี่ฮะ เห็นป่ะเป็นแบบดีไซน์ตัวละครต่างๆ เป็นแบบ mini storyboard นะครับ อันเนี้ย นี่ฮะ นี่สวยดีครับ สวยสวยมากเลย ไม่ใช่สวยดีสวยมากเลย ผมอยากได้หนังสือ art book ของเรื่องนี้มากเว้ย แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าเขามีขายหรือยัง หรือต้องสั่ง pre-order ผมยังหาไม่เจอ ก็เดี๋ยวรอดูกันไปก่อนนะผมอาจจะเอามารีวิวอีก โอ้ยผมเห็นนะเนี่ยว่ามันเป็นหน้าพระเอกข้างหลัง เออทำดีเว้ย เอาเก็บไปก่อนนะฮะแผ่นนี้แพงมาก 2,000 กว่าบาท <laughs> เริ่มจากเพโลเป้ก่อนก็ได้ เพโลเป้เนี่ย ผมประกอบไปแล้ว คือมันเป็นหุ่นนี่เดี๋ยวผมให้ดู ผมได้สองตัวนี้ไม่พร้อมกัน เพโลเป้มันจะเป็นหุ่นหน้าตาแบบนี้ นี่ มันจะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้ไว้ตั้งโชว์ได้นะฮะก็ผมซื้อมาเก็บไว้แหละ นี่ มันต้องประกอบครับ มันไม่ได้ออกมาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะ มันต้องประกอบเป็นชิ้น แต่เราไม่ต้องใช้ครีมใช้อะไรเหมือนตอนเราต่อ Gundam ไง เราแค่แบบเอามือแปะๆ มันก็เป็นแบบ เป็นตัวตุ๊กตุ่นเล็กๆนะฮะ ต่อง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ นี่ แปลงร่างไม่ได้นะ ตัวนี้มันเป็นแบบมินิแปลงร่างไม่ได้นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะถอดชิ้น แล้วก็เป็นร่างแบบ เป็นร่างหุ่นที่ยังไม่ได้ใส่เกราะได้ แต่ผมคงไม่ถอดแล้ว เพราะว่ามันหลุดง่ายมากพอสมควรนะฮะ อันนี้คือผมแอบประกอบไปก่อน เพราะว่าผมได้ตัวนี้มาก่อน ที่จะได้แผ่นกับได้คาชินะครับ ก็เลยแอบประกอบเพเนโลปี้เล่นไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีคลิป ผมถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวผมมีคลิปตอนที่ประกอบเพเนโลปี้ให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะมาถึงตัวคาชิ Gundam แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็เปิดให้ดูเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นตัวกล่องก่อนนะครับ ตัวกล่องของคาชิแต่ตัว เล็กกว่ากล่องของเพโลเป้พอสมควรเลยฮะ ดูดิครับ ไซส์คนละขนาดเลยฮะ มีคู่มือให้ด้วย เผื่อคนต่อให้เป็น <laughs> คู่มือเล็กมาก โอเค มา มันก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยฮะ นี่มีโอ้โหเขาพันไอ้นี่ไว้ให้ด้วยเว้ยพัน bubble ไว้ให้ เออดีเหมือนกันนะ ประมาณเนี้ยครับ ต้องตัดแล้วก็ประกอบนะฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะครับ คือมันไม่มีอะไรยากหรอก ผมเลยขี้เกียจที่จะประกอบให้ดู ขอตัดไปช่วงที่ประกอบเสร็จแล้วแล้วกัน อ่ะ ไป นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคาชิ Gundam นะครับ ลืมบอกไปว่าไอ้ Gundam ตัวเล็กๆ อันเนี้ยเขาเรียกว่า Gundam Converge นะครับ มันเป็น Gundam แบบ สำเร็จรูปมาเลยฮะ ก็คือเราแค่ประกอบ ส่วนแขนส่วนขานิดหน่อยเท่านั้นฮะ แล้วก็ออกมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เหมือนที่ผมรีวิวเพเนโลเป้ไปในคลิป ที่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นคาชิ Gundam นั่นเองนะครับ ผมว่าตัวนี้สวยมากเลยครับ ถึงมันจะขาวผมไม่ค่อยชอบที่มันตัวสีขาวทั้งตัวขนาดนี้นะฮะ แต่ว่า เราก็ไปทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับ ผมก็ไปตัดเส้นมันไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวมันเสีย มันเป็นยางอะครับ มันไม่เหมือนกับพลาสติก Gundam ที่ผมประกอบอยู่ทุกวี่ทุกวันนะฮะ ก็เลยคิดว่าก็ประกอบตั้งโชว์อย่างเงี้ยฮะพอไม่มีอะไรครับ ก็สวยดีฮะคาชิ Gundam แล้วก็เขา มีชิ้นมือกับเท้ามาให้นะ เผื่อที่คนอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นมือแบบ ไม่ได้จับอะไรฮะ เนี่ยเป็นมืออย่างนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นเท้าที่เราสามารถเอามาตั้งได้โดยที่ไม่ต้องใช้ฐานนะครับ แต่ผมว่าใส่ฐานไว้ดีแล้ว <laughs> ก็เลยอันนี้ก็เก็บไว้ในกล่องนะฮะไม่ได้ใช้อะไรครับ ก็มีเท่านี้มันขยับได้นะครับ แต่ว่า เป็นไม่ได้อย่าไปขยับดีกว่า เดี๋ยวมันจะหลุดนะฮะ เพราะว่าภายในอย่างเพเนโลเป้เนี่ย หลุดเยอะมาก ผมก็เลยไม่ได้ไปขยับ ไม่ได้ไปติดกาว แต่เราแค่แบบ เราก็ใส่ไว้แล้วก็ไม่ได้ไปขยับมันนะ ก็คือให้มันเป็นอย่างนี้ไว้เฉยๆนะครับ ก็เนี่ยสองตัวนะฮะเพเนโลเป้แล้วก็คาชินะครับ ตัวดีกับตัวร้ายของ Gundam Hathaway นะฮะ นี่ สวยมากครับ ก็สุดยอดเลยฮะ ไม่คิดว่าจะได้ ผมไม่คิดว่าจะได้ตัวนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าตัวนี้มันหายากกว่าตัวนี้นะ <laughs> ผมก็ไปเจอมาตัวนี้แพงกว่าด้วยครับผมยังอึ้งอยู่เลยว่า ผมซื้อตัวนี้มา800แต่ตัวนี้ผมได้มา1,400เว้ยไอตัวคาชิเนี่ย ก็รวมๆแล้วทั้ง3อย่างนี้ก็โดนไป หลายพันอยู่อ่ะ <laughs> ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดหน้าเมนูของตัว Gundam Hathaway ให้ดูนะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะ ผมอยาก รีวิวแบบนี้มาสักพักละ รีวิวหน้าเมนูแผ่น <laughs> เดี๋ยวรอดู นี่ครับ นี่เป็นอย่างนี้ฮะ นี่ก็จะมี Play All มี Character มี Chapter แล้วก็ที่เป็นภาษาญี่ปุ่น ข้างล่างจะเป็นเปลี่ยนภาษาครับ แล้วก็อาจจะมี เป็น special bonus ให้ดูนิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นตัวอย่างหนังอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนี้โหภาพสวยมากเลยครับ โหภาพสวยมากเลยฮะ นี่ ครับเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวครั้งนี้นะฮะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่ผมยังเปิด Gundam Hathaway ทิ้งไว้อยู่เลยนะฮะเดี๋ยวค่อยไปปิดทีหลังแล้วขี้เกียจปิดครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็เป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะฮะอาจจะเป็นเบเบดก็ได้นะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
シャア・アズナブルが生き返って人の思うことをしてくれるって。
あの時死んでいった人たちも慰められない。
やはり君は幸運の女神だ。
俺はまた全てをダメにするつもりか。
正直ね、そういうの好きよ。
俺が赴任前に送り込んだ Gundam だ。
大佐！
待っていたよ、クシーシ。